ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้ มารีวิวครับรีวิว เบชิต้าไซยะ2ตัวใหม่ Angel ครับมาดูว่ามันจะเก่งไหมครับ สักครู่นึงครับขอเช็คว่าใน YouTube ขึ้นไหมโอเคขึ้นโอเค มา สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่เกม dragon ball z dokkan battle นะครับอีกเช่นเคยครับ มารีวิวเบชิต้าครับ มาดู skill เลยครับ lead นะครับ lead เขาจะเป็น นำ ตัวรักกับใจครับคิบวก4 HP Attack Defense ทั้ง รวมทั้งหมด150ครับ นำก็เป็นผู้นำรองครับเพราะผู้นำจริงก็จะเป็น พิกาโลนะครับ แล้วก็นำสีเหลืองนะครับฝ่ายดี คิบวก4 HP Attack Defense 100นะครับผม ไม้ตายก็จะมี10 12กับ17คินะครับ ไม้ตายเพิ่ม Defense 30% 1 turn นะครับผม แล้วก็ สักครู่นะครับ และยิงพลังด้วยความรุนแรงนะครับแบบคอร์ซอใส่ศัตรูนะครับผม ถ้าไม่ตาย18คีนะครับเป็น Big Bang Attack นะครับ ตีด้วยความรุนแรง คอร์ซอนะครับใส่ศัตรูลด Defense ศัตรูโดย ลด Defense ศัตรู 50% 3 turn นะครับผมถ้าไม่ตายใหญ่นะครับผม ถ้าไม่ตายพิเศษนะครับคือต้องยืนคู่กับโกคูนะครับผม เพิ่ม Attack ไม้ตาย 50% 1 turn แล้วปล่อยให้ไม้ตายระดับปล่อย ตีเป็น คอร์ซอครับ ใส่ศัตรูพร้อมลด Defense ศัตรูโดย ลด Defense ไป 80% 3 turn นะครับผม ต้องใช้ท่านี้โดยต้องมีโกคูยืนอยู่ในเวอร์ชันนั้นด้วยครับ โกคูอยู่ในมาจินบูนะครับ ชื่อต้องอยู่ในมาจินบูนะครับ และต้องเก็บ18คินะครับขึ้น ถึงจะได้ท่าใหญ่นะครับ ถ้าไม่ตายพิเศษต้อง18คิขึ้นไปนะครับผม passive นะครับตัว เบชิต้านะครับ Attack Defense บวกดื้อๆเลยครับแล้ว 70% นะครับผม แล้วก็ยังเพิ่ม Attack Defense ตามจำนวนการเก็บคินะครับ โดย จะเพิ่มตามจำนวนคิที่เก็บได้นะครับมา ผลจาก link skill อันนั้นไม่นับนะครับผมมา ขีดละ 4% นะครับ เพิ่มได้สูงสุด 70% นะครับ แล้วก็เพิ่มคีอีกคี3นะครับ เมื่อมีเพื่อนหรือศัตรูที่ชื่อโกคูนะครับ ออกมาใน turn เดียวกันไม่รวมพวก จูเนียร์หรือว่า โกคูยังนะครับ โกคูเด็กอะไรเงี้ย พวกนี้จะไม่ร่วมนะครับ เพิ่มคีบวก3เข้าไปอีก ถ้ามีเพื่อนชื่อโกคูที่ออกมาใน turn เดียวกันนะครับ อยู่ใน cat มาจินบูนะครับ Active Skill เราสามารถใช้ Active Skill ได้เมื่อมีเพื่อนชื่อโกคูนะครับ ซึ่งต้องอยู่ใน cat มาจินบูนะครับ ออกมาโจมตีอยู่ใน turn เดียวกันนะครับ โดยจะใช้ได้ใน turn ที่3นะครับ เป็นต้นไปนับตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ เมื่อกดใช้นะครับ คีบวก1 Attack บวก 50% แล้วก็ Defense 70% 1 turn นะครับ ใช้ได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้แนะนำให้คีไปเลยนะครับ เป็นตัว damage นะครับ โอเค ถ้าใครปลดเส้นทางนะครับ แนะนำอัพคีไปเลยนะครับ คีเต็มที่ไปเลยนะครับ ทะลุมิติไป <laughs> ตีทะลุต่างดาวไปเลยนะ โอเคครับ มา เราก็พร่ำพลังของเขามานานแล้ว วันนี้ผมจะใช้เป็นทีมสีเหลืองนะครับ โอเค ต้องยืนคู่กับตัวนี้ครับ โกคู หรือว่าตัวอื่นก็ได้ที่ชื่อมาจินบูนะครับ ที่มี cat ว่ามาจินบู ถึงจะใช้ Active Skill ได้ แล้วก็ต้องได้ 18 คีขึ้นไปนะครับ อ่ะ ลุยกันเลยครับ มาเล่นในด่านเก็บเหรียญครับ ด่าน ฟิเซอร์นะครับ มา ทดสอบกันว่า มันจะเก่งขนาดไหนครับ มา หลังจาก บอกความสามารถไปนะครับ ตัวเพื่อนนี้เขา ทำให้ตายเขาอัพ 15เองนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ลองไปก่อนครับ เพราะตอนนี้หาเพื่อนค่อนข้างยากหน่อยครับ โอเค เขาออกมาพร้อมกับ โกคูเป็นอะไรที่ดีมากอย่างนี้ defense อยู่ที่ 68,000มันต้องเก็บลูกแก้วเขาถึงจะเพิ่ม defense ได้ใช่ไหม ผมจำผิดน่าจะใช่นะฮะ แล้วก็ Attack 100,000 ซึ่งเก็บลูกแก้วเยอะๆนะครับผม อันนี้4ลูกว่ะ เอาสีเหลืองไปเลย โอเค ได้ท่าใหญ่ครับ ดู defense เนี่ย defense เท่าเดิมครับ 68,000ใช่ไหม ผมว่าเท่าเดิมนะ โกคูตัวนี้ผมยังไม่ได้อัพอะไรมาเลยนะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ไม่ต้องเอาถ้าไม่ตายหรอก อันนี้ก็ไม่ต้องเอาถ้าไม่ตาย เพราะเรามาลองทดสอบ เรามาทดสอบเบจิต้าโดยเฉพาะ ตั้งต้นเท่าไหร่ครับ ต้องดูกัน ตั้งต้น2 ล้าน ใช้ท่าไม่ตายพิเศษได้แล้ว อ๋อ ใช้ท่าไม่ตายพิเศษได้เลยครับ ได้เลย ต้อง18คีย์ขึ้นไป ใช้ได้เลย อันนี้คือไม่ท่าไม่ตายพิเศษนะ1 ล้าน 1โอ้ ถือว่าแรงนะ แรงแรงแรง ถือว่าแรงเลยนะครับ ตีแรงเลย แต่ defense ผมว่ามันค่อนข้างน้อยนะ defense ค่อนข้างน้อย defense อยู่ประมาณ60,000นะ defense ค่อนข้าง แต่ว่าตีแรงครับ defense ค่อนข้างน้อย แต่ตีแรง ดูกันยาวๆว่าเก่งไหม โอ้โห แต่ว่าบังคับได้ทำให้ตาย <laughs> ลิงก์ดีเกิน เอาเต้าสามมาไว้ก่อน ยังไงได้ทำให้ตายอ่ะ เพราะว่า ขี้ดีเกินไป <laughs> ทีมนี้ <laughs> กดตรงไหนก็ได้ถ้าไม่ตายหมด เอาเจ้าสามมานำไม่ใช่ครับ เจ้าสามนี้เปราะมากๆครับ เกาะอย่างกับ แก้ว <laughs> โดนนิดนึงก็แตกครับ 200,000ตีเข้าไป ถ้าเจ้าสามโดนไม่ตายก็หนักเลยนะ ตีไป200,000ครับ โกคู 17 ตีเบิ้ลไป 600,000ครับ ลดเลเวลแท็กไป แทงได้อยู่ครับ ดีแล้วมันใส่ไม่ตายใส่17โชคดีไปครับ โดนไป90,000โดนค่อนข้างหนัก เจ้าสาม 600,000เกือบตาย <laughs> แต่โดนไปค่อนข้างหนักเมื่อกี้ โอเค ได้ passive skill ผมว่ายังไม่ต้องใช้นะ หรือว่าจะใช้เลย เดี๋ยวก็ใช้แล้วกันนะ เก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้เจอร่างสุดท้ายนะใช้ไปเลยก่อน ผมว่า เดี๋ยวมันไม่ได้ใช้ไง ดู passive skill ที่สวยครับ ปั๊บ เป็นยังไงดูดิ passive skill นี่
Really are something else. Damn you, Kakarot. I can't believe a battle-loving, kind-hearted Saiyan like you even exists. Only you can do this. You are number one.
นี่อยู่ number one อ๋อ มันจะเพิ่ม พลังครับ เพิ่มพลัง เพิ่มคีโอเค เข้าใจ โอ้ฮิวค่อนข้างเยอะเลยนะ ตอนนี้ดูพลังนี่ดูที่150,000โอเคนะ defense พุ่งไปเยอะมากเลยนะ150,000อ๋อ ถ้าเก็บลูกแก้วเยอะมันจะเพิ่ม defense โอเคครับ defense อยู่150,000แล้วก็ attack อยู่ที่300,000โอ้ถือว่าแรงเลยนะ แรงมากมาก จากตอนแรก defense แค่60,000นะ ถือว่าสุดยอดมากๆตัวนี้ ก็ถือว่าโอเคนะ defense 150,000ที่ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดี defense ค่อนข้างดีนะ ไม่ได้แย่เลยนะครับ แทงสบายครับ ตั้งต้นอยู่ที่3,600,000โอ้โห แรงมาก ๆ เลยครับ แต่ว่าท่าเดิมครับ1,900,000แต่ว่าเพิ่มมันจะเพิ่มไหมนั่นไง เพิ่มคีให้ครับ ถ้าใช้ passive skill เพิ่มคีแล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วให้ อย่างนี้ไปก่อนนะ โอ้ทั้งหน้าเป็นท่าไม่ตาย ใคร defense เยอะสุดน่ะ ก็ต้องเป็น พิกโกโลนะ อย่างนี้ พิกโกโล ฮิวไปแล้วกัน17ตรงนี้ไป โกคูเอาลูกแก้วไปเยอะได้แทงได้ โอเค มาเลยพิกโกโลรับได้ทุกอย่าง โอเค แต่ผมไม่น่ารีบข้ามเลยนะ ลืม ว่าทดสอบอยู่ ลืมโทษทีครับ ผมไม่น่ารีบข้ามเลยเนี่ย 400,000เมื่อกี้น่าจะเอาไม่ต้องเอาใช้ท่าไม่ตายนะ 17 ตีไป1 ล้านครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นตัว support ที่ดีอยู่ครับ เป็นตัวแท้งเป็นตัว support ที่ดีมากๆเลย 800,000 ครับ โกคู ตีไป 380,000 มาแล้วครับ โอ้โหแต่ location นี้มันจะโดนหนักนะโกคูนะ ไม่เป็นไร โอ้แต่ว่าไม่ได้18 คีย์ครับตอนนี้ ไม่ได้18 คีย์ ยังไม่เป็นไรนะ เก็บสีม่วงไปก่อน แต่โกคูจะโดนหนักนะโกคูเพราะว่าผมยังไม่ได้อัพอะไรมาเลยโกคูตัวกลางอ่ะโกคู Angel อ่ะ ต้าใส่ท่าเล็กไปก่อนครับ 600,000 ตั้งตอนน่าจะประมาณ1 ล้านนะผมลืมดู 30,000 ครับ โดนไป 20,000 โอ้โหโดนไม่ตายซวยแล้ว โดนหนักครับ 120,000 เวลาเรามี item heal อยู่ครับ นะ มาเราต้องฮิวแล้วครับ ฮิวด้วยถอยเซียน ต้องอย่างเงี้ยนะ17ไปแทงข้างหลัง จะดีเหรอ17 17 defense 70,000 เอาอย่างนี้แหละ ต้องเอาสีเหลืองมาให้เบจิต้านะ เบจิต้าจะได้18 คี อย่างนี้อย่างนี้ เบจิต้าได้ตีท่าใหญ่ ตั้งต้น 780,000 พิกโล ตีไป 370,000 ครับมานะครับเจอร่าง3ตอนนี้เบจิต้า defense 68,000อ๋อมันต้องเก็บลูกแก้วเยอะมันถึงจะ defense เพิ่มนะครับ เบจิต้า แล้วก็ต้องใช้ passive skill ด้วย ที่ผมใช้ไปแล้วเมื่อกี้มันจะเพิ่ม defense ไปถึง 150,000 เลยนะ แล้วนี้ defense อยู่ที่ 68,000 attack อยู่ที่ 100,000 แต่ไม่ได้18 คีเลยโอ้โหแย่ ได้ไหมเนี่ย ห้าลูก ได้ไหม ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ท่าใหญ่อยู่ โอเค ได้18คีโอเค อย่างนี้ ก็อย่างนี้ โดนไม้ตายไปก็น่าจะโดนหนักแน่นอน เพราะ defense ไม่เยอะเท่าไหร่ 100,000 ก็ค่อนข้าง defense มันน้อยครับตอนนี้ 2 ล้านครับ แต่ตีแรงจริงครับ 2 ล้าน เป็นตัว damage ครับ ไม่ใช่ตัวแท้ง 900,000 แต่ถ้าใช้ passive skill มันจะแท้งได้ครับ มันจะเพิ่ม defense ไป 150,000 เลือด HP ลดหวบเลยนะ เพราะว่าโกคู Angel ผมมันเปาะไง 200,000 น่าจะไหวนะ HP 200,000 แล้วตรงกลางโดนไม้ตาย พิกโล defense tank ได้อยู่นะ พิกโลไหวอยู่ พิกโลฮิวไปแล้วกัน เจ้าสามก็ อันนี้ไปนะ สีฟ้า ก็ต้องเก็บสีเหลืองไว้ให้เบจิต้า จะได้18คี ซิลไป เกสเซียแมน โอเค ซิลเรียบร้อย จิกโกโลต่อยไป ตีไป400,000ครับ พิกโกโล แทงสบายครับ ตัวนี้ถึกอยู่แล้วครับ แต่เจ้าสามจะโดนหนักหน่อยข้างหลังเนี่ย <laughs> บางเศษแก้ว บางไงแก้วเจ้าสาม 500,000 โดนไป30,000 โห โดนหนักเลยนะ HP เหลืออยู่ 200,000 อ๋อ HP ยิ่งน้อยมันจะถึกขึ้น อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว ถ้าป่าเบ HP น้อยลงมันจะถึกขึ้นครับ โอเค เข้าใจ เก็ต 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 ตอนนี้ defense อยู่ที่ 90,000 ครับ 90,000 เอ้ย ไม่ใช่เดี๋ยว มันไม่ได้ HP น้อยได้ถึก มันมี 17 มา support ไง มันก็เลยเพิ่ม defense ไป โอเค ลืมไปว่า 17 มัน support ไง HP 200,000 น่าจะไม่น่าจะไหวนะ HP 200,000 น่าจะไหวอยู่แหละ น่าจะไหวอยู่ เคลียร์สีแดงออกไป อ่ะ อย่างนี้ ได้เอาสีเหลืองลงมา แทงให้อยู่ โอเค เพราะว่ามีตัว support ให้ไง 17 support ให้ ตั้งต้น2,300,000ครับ ถือว่าแรงนะ 2,300,000 ถ้าไม่ตายค่อนข้างสวยนะ โอเค 1,100,000 ถ้าไม่ตายนี่ผมให้10นะ สวยมากเลยถ้าไม่ตาย ทำออกมาดีนะ อย่างนี้ก็พิกาโลไปรับข้างหน้านะ แต่อาจจะโดนหนักอะไรอย่างเงี้ย มีถ้าไม่ตายทั้งหน้า โอเค นั่นคงไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้หรอก ไม่ต้องใช้ไอเทมนะ ไหวไหว พิกาโลสีแดงออกไปอย่างนี้ อย่างนี้แล้วกัน อ่ะ อย่างเงี้ย แต่โกคูจะโดนหนักหน่อยทั้งหลังด้วยแล้ว ไหวอยู่ โกคู ข้างหน้าพิกาโลก็แทงสบายอยู่แล้ว ตีพิกาโลไม่เข้าหรอก ตีไป 3,000 เซียแมนครับ 200,000 ต่อยเข้าไป 190,000 ครับ โกคูตั้งต้น 300,000 ครับ ตีเข้าไป 120,000 เบิ้ลอีกทีดีมากครับ จะได้เพิ่ม defense 130,000 ครับ โอเค แทงได้ละ เริ่มแทงได้ครับ เพราะว่ามีเกสเซียแมนช่วยเสริมพลังให้เลยแทงได้ โอเค โห เจ้าสามมาอยู่ใน location นี้มันถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ดีเลยครับ ต้องใช้ item แล้วครับ ลดพลังโจมตีไปก่อน แล้วก็ ฮิวด้วย เพราะเทอร์นี้เรามีตัวเปาะ2ตัวเลย <laughs> ตอนนี้ป๋าเบ defense อยู่ที่ 68,000 ครับ โอเค แล้วก็ท่าใหญ่ไปเลยครับป๋าเบ ก็ defense เท่าเดิม Attack 203,000 Attack เพิ่มขึ้นมาครับ ถ้ายิ่งเก็บลูกแก้วได้เยอะ Attack ยิ่งเพิ่มครับปาเบ เคลียร์สีฟ้าไปนะ เจ้าสามก็เอาต้องการ5ลูก เอาสีแดงมากันนะ เจ้าสาม อย่างนี้อ่ะ แต่เจ้าสามจะโดนหนักมากเลยนะ2ที โกคูก็โดนหนัก แทงได้อยู่ครับ
Time to get serious.
ได้ นกคังโหมด โอเค กดโดนทุกปุ่ม
Gonna go all out.
เตะไป เตะไป สวัสดีครับ สวัสดีคุณยูครับ เปิดได้เหรอ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ มา test เฉยๆครับ เอาตัวเพื่อนมา test เอาตัวเพื่อนมา test ครับ เอาตัวเพื่อนมาทดลอง โอ้2 ล้านครับ ตีโคตรแรงเลยนะ ป๋าเบ เปิดไม่ได้ครับ เอาตัวเพื่อนมา test โอ้โหโดนไป20,000ครับ โกคู ชิปหายแล้ว โกคูโดนทำไม่ตาย เอาหลบได้ โอเค รอดตัวไป รอดไปนะ ถ้าหลบไม่ได้นี่โดนหนักเลยเมื่อกี้ ตีโคตรแรงเลยครับป่าเบตอนนี้ แต่ว่า defense ยังอ่อนอยู่นะครับ defense ยังไม่เท่าไหร่นะ คือตีอย่างเดียวตรง defense แค่นั้นเอง แต่ว่าตีแรง โอเค ตีแรงมากๆ ตรงกลางเป็นท่าไม่ตาย อย่างนี้ มีพิกาโลก็ดีอย่าง คอยดูท่าไม่ตาย โหย ลูกแก้วไม่เป็นใจนะ ตัวเพื่อนมาเอามาใส่ทีมตัวดีสีเหลืองครับ มันใส่กับตัวทีมที่ตัวดีสีเหลืองได้ครับ เจ้าป่าเบ คือมาลองกับตัวดีสีเหลืองไปเลย เตะเข้าไป เจสซี่แมนต่อยไหมครับ 130,000 ตั้งต้น 900,000 ครับ พิกาโล พิกาโลนี่เป็นตัว MVP นะ คอยดูถ้าไม่ตายอะไรเงี้ย มาเลยถ้าไม่ตาย ไม่เข้าหรอกพิกาโลถึกอยู่แล้ว ตีเข้า9 <laughs> มาเลย เนี่ยเรามีประโยชน์จริงๆกับพิกาโลเรามองเห็นทำให้ตายไง เราก็เอาตัวที่ defense ดีๆไปรับ ก็ผ่านครับ ก็สรุปคือ ตีแรงครับ ตีแรงแล้วก็ แต่เสียงเดียวไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ คืออย่าให้มันไปรับเท้าเอาง่ายๆครับ ถ้ารับเท้านี่ก็ น่าจะไม่ได้ครับ <laughs> แต่ตีแรงจริงครับ ตีก็2 ล้านครับ2 ล้านขึ้น ถ้าใช้ Active Skill ก็3 ล้าน โอ้ตีแรงนะครับ เป็นตัว damage ง่ายๆคือเป็นตัว nuke แล้วก็เป็นตัว damage ครับ ถ้ายิ่งเก็บลูกแก้วได้เยอะก็ มันก็จะ เพิ่ม Attack นะ สรุปก็เป็น เก่งประมาณกลางๆครับ LR มันกลางๆไม่ใช่ว่าแบบ ขี้ริ้วขี้เหร่นะกลางๆ ความสามารถก็อยู่เป็นแบบระดับกลางๆครับ LR ระดับกลางๆนะ ไม่ใช่แบบว่าเก่งแบบ สุดๆอะไรเงี้ย คือสรุปก็คือตีแรงมากๆ ตีแรง ตีคือ3 ล้านนะครับ ใช้ Active Skill นะ3 ล้านตี แต่ว่า defense น่ะ defense ตีตรงที่ defense แค่นั้นเอง defense ค่อนข้างน้อยนะครับ defense อยู่ก็ประมาณ6-7 หมื่น ประมาณนั้นนะ6-7 หมื่น ก็อย่าเอาเขาไปรับเท้านะ เอาเขาเป็นตัว damage แค่นั้นเองครับ โอเคนะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มไหมครับผม ผมไม่ได้ปิด stream <laughs> มีใครถามอะไรเพิ่มไหมครับ ให้เวลา1 นาทีแล้วกันครับ ใคร ถามอะไรเพิ่มไหมครับ ผมจะได้ปิด stream สรุปก็คือเก่งกลางๆครับ เก่งตีแรงครับ ตีแรง สรุป แต่ว่าอย่าเอาเขาไปรับเท้านะ defense ค่อนข้างน้อยครับ defense ไม่ค่อยไม่ถึงกับน้อยมากคือ defense ก็ไม่ถึงกับเยอะอะกลางๆ defense 60,000 70,000นะครับ นี่อย่าลืมมาเก็บเหรียญบูนะครับ ไป เก็บเหรียญซาตานครับ เปลี่ยนร่างเก่งมากเลยซาตานตัวนี้ ซาตานตัวฟรีนะครับ ต้องมาเก็บนะครับ มาซื้อทุกวันนะครับ จะได้เปลี่ยนร่างซาตานนะครับผม ECA มาเก่งมากเลย เดี๋ยวผมมาวันหลังจะมา ถ้าผมเก็บเหรียญเสร็จเนี่ย ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ซาตานตัวนี้ เก่งเก่งมากๆเลยครับซาตานตัวนี้ ตีแรงถึกด้วยครับ ทั้งถึกทั้งตีแรงนะตัวนี้ มีใครถามได้ไหมครับผม นี่ก็มาซื้อของร้านป้าไป เผื่อมีใครถามอะไรเพิ่ม ถ้าไม่มีใครถามแล้วผมขอปิดสตรีมนะครับผม ขอปิดสตรีมนะครับ น่าจะไม่มีใครถามเพิ่มแล้วเนี่ย <laughs> ไม่มีใครพิมพ์มาถามเลย โอเคครับ ขอขอบคุณท่านที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ